เอาไปเลยค่างวด 5,000 กว่าบาทเท่านั้นกับ Toyota Revo Smart Cab คันนี้เลยนะคะ ปี 2016 เครื่อง 2.4 กับราคา 295,000 บาทเท่านั้นเอง ภายในสวยๆ สับๆ นี่เลยนะคะ ต่อกันด้วยเกียร์ธรรมดาเลย ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน มีบริการส่งฟรีทั่วไทย ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนให้ด้วยนะคะ นี่มาชมภายในห้องเครื่องกันเลยว่าจะสวยสับขนาดไหน นี่เลยค่ะ สวยๆ สับๆน็อตไม่มีขยับ ไม่มีชน ไม่มีจมน้ำมาแน่นอน ราคา 295,000 บาท เงินดาวน์ไม่ต้องพูดถึงชัยเจริญยนต์จัดให้ค่ะ
Dancing in the moonlight, living on boys and fun feels just so right. Drinking, I'm not thinking.